ตามมาแล้วครับ
สาธุ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อิติปิโส วิเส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  พุทธนาเม เมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ อยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บแผ่พาน คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้โยมมีพลานามัยแข็งแรง อ้า โชคดี สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อ้าว โชคดี โชคดี เป็นอะไร เป็นโรค เป็นภัย ไม่ต้องคิดถึงมันแล้ว จิตใจสบายแล้ว ใส่บาตรแล้ว ทำบุญ ทำบุญใส่บาตร พระให้พรนี่ก็ได้บุญแล้ว ต่ออายุต่อดวงชะตาไปพร้อม